ธรรมจักกัปปวัตตนวรรคที่ 2 ตถาคตสูตรที่ 1 ข้อ 1664 ทรงแสดงธรรมจักร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้พระนครพาราณสี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัส เรียกภิกษุปัญจวัคคีย์มาแล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนสุดสองอย่างนี้ อันบรรพชิตไม่ควรเสพ ส่วนสุดสองอย่างนั้นเป็นไฉน คือการประกอบตน ให้พัวพันด้วยกามสุข ในกามทั้งหลาย เป็นของเลว เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ประเสริฐ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์หนึ่ง การประกอบ ความลำบากแก่ตน เป็นทุกข์ ไม่ประเสริฐ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์หนึ่ง ข้อปฏิบัติอันเป็นสายกลางไม่เข้าไป ใกล้ส่วนสุดสองอย่างเหล่านี้ อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว กระทำจักษุกระทำญาณ ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ก็ข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลางนั้น ละถึงเป็นไฉนละถึง คืออริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8นี่แหละ ซึ่งได้แก่ความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ เลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ ระลึกชอบ ตั้งใจชอบ ข้อปฏิบัติอันเป็นสายกลางนี่แหละ อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว กระทำจักษุ กระทำญาณ ย่อมเป็นไป เพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกขอริยสัจนี่แหละ คือความเกิดก็เป็นทุกข์ ความแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ ความประจวบด้วยสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก ก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่ง อันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้ แม้ข้อนั้นก็เป็นทุกข์ โดยย่ออุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ก็ทุกขสมุทัย อริยสัจนี้แหละ คือตัณหา อันทำให้มีภพใหม่ ประกอบด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ ความเพลินยิ่งในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ก็ทุกขนิโรธอริยสัจนี้แหละ คือความดับด้วยการสำรอกโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั่นแหละ ความสละ ความว่าง ความปล่อย ความไม่อะไรก็ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจแลคืออริยมรรคประกอบด้วยองค์8ประการซึ่งได้แก่สัมมาทิฏฐิและถึงสัมมาสมาธิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุญาณปัญญาวิชชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วกับเราในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่านี้ทุกขอริยสัจละถึง ทุกขอริยสัจนั้นควรกำหนดรู้ละถึง ทุกขอริยสัจนั้นเรากำหนดรู้แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุญาณปัญญาวิชชา แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วกับเราในธรรมที่เรา ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้ทุกขสมุทัยอริยสัจละถึงทุกขนิโรธ ทุกขสมุทัยอริยสัจนั้นควรละละถึง ทุกขสมุทัยอริยสัจนั้นเราละแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายญาณจักษุปัญญา วิชชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วกับเราในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่านี้ทุกขนิโรธอริยสัจละถึง ทุกขนิโรธอริยสัจนั้น ควรกระทำให้แจ้งละถึง ทุกขนิโรธอริยสัจนั้นเรากระทำให้แจ้งแล้วดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุญาณปัญญาวิชชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วกับเราในธรรมที่เราไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจละถึง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนั้นควรเจริญจักษุญาณปัญญาวิชชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วกับเราในธรรมที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนั้นเราเจริญแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ญาณทัศนะความรู้ความเห็นตามความเป็นจริง มีวนรอบสามอย่างนี้มีอาการ12ในอริยสัจเหล่านี้ของเรายังไม่บริสุทธิ์เพียงใดเราก็ยังไม่ปฏิญญาณตนว่า เป็นผู้ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะ พราหมณ์เทวดาและมนุษย์เพียงนั้นก็เมื่อใดญาณทัศนะ ความรู้ความเห็นตามความเป็นจริงมีวนสามรอบอย่างนี้มีอาการ12ในอริยสัจสี่เหล่านี้ของเราบริสุทธิ์ดีแล้วเมื่อนั้น เราจึงปฏิญาณตนว่าเป็นผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ก็ญาณทัศนะได้บังเกิดขึ้นแล้วแก่เราว่าวิมุตติของเราไม่กลับกำเริบชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ ภพใหม่ไม่มี พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพุทธพจน์นี้แล้ว พระปัญจวัคคีย์ปลื้มใจชื่นชมภาษิตของพระผู้มีพระภาค เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสไวยากรณ์ภาษิตนี้อยู่ ดวงตาเห็นธรรมอันปราศจากธุลีปราศจากมลทินได้เกิด ขึ้นแก่โกณฑัญญะว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับเป็นธรรมดา ก็เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงประกาศธรรมจักรแล้ว พวก ภูมิเทวดาได้ประกาศว่านั่นธรรมจักรอันยอดเยี่ยม อันพระผู้มีพระภาคทรงประกาศแล้ว ณ ป่าอิสิปตะนมฤคทายวัน ใกล้พระนครพาราณสีอันสมณะพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกประกาศไม่ได้ พวกเทพชั้น จาตุมหาราชได้ฟังเสียงของพวก ภูมิเทวดาแล้วละถึงพวก เทพ ชั้นดาวดึงส์ได้ฟังเสียง ของพวกเทพชั้นจาตุมหาราชแล้วละถึง พวกเทพชั้นยามาได้ฟัง เสียงของพวกเทพชั้นดาวดึงส์แล้วละถึง พวกเทพชั้นดุสิตได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นยามาแล้วละถึง พวกเทพชั้น นิมมานรดีได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้นดุสิตแล้วละถึง พวกเทพชั้น ปรนิม มิต วสวัตตีได้ฟังเสียง ของพวกเทพชั้นนิมมานรดีแล้วละถึง พวกเทพที่นับเนื่องในหมู่พรหม ได้ฟังเสียงของพวกเทพชั้น ปรนิมมิต วสวัตตีแล้วจึงประกาศว่านั่นธรรมจักรอันยอดเยี่ยมอันพระผู้มีพระภาคทรงประกาศแล้วณ ป่าอิสิปตนะ มฤคทายวันใกล้พระนครพาราณสี อันสมณะพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกประกาศไม่ได้โดยขณะนั้นโดยครู่นั้นเสียงได้ระบือขึ้นไปถึงพรหมโลกด้วยประการฉะนี้ ก็หมื่นโลกธาตุนี้สะเทือนสะท้านหวั่นไหว ทั้งแสงสว่างอันยิ่งหาประมาณไม่ได้ได้ปรากฏแล้วในโลก ล่วงเทวานุภาพของพวกเทพ ของเทพดาทั้งหลายครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค ได้ทรงเปล่งอุทานว่า โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอเพราะเหตุนั้นคำว่า อัญญาโกณฑัญญะจึงได้เป็นชื่อของท่าน โกณฑัญญะ ด้วยประการฉะนี้จบสูตรที่หนึ่ง จักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างเกิดแต่ตถาคตดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง ได้เกิดขึ้นแก่ตถาคตทั้งหลายในธรรมที่ไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่านี้ทุกขอริยสัจละถึงทุกขอริยสัจนั้นควรกำหนดรู้ละถึง ทุกขอริยสัจนั้นตถาคตทั้งหลายกำหนดรู้แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างเกิดขึ้น แก่พระตถาคตทั้งหลายในธรรมที่ไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่านี้ทุกขสมุทัยอริยสัจละถึงทุกข สมุทัยอริยสัจนั้นควรละละถึง ทุกขสมุทัยอริยสัจนั้นตถาคตทั้งหลายละได้แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุปัญญา จักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้น แก่ตถาคตทั้งหลายในธรรม ที่ไม่เคยฟังมาก่อนว่านี้ทุกขนิโรธอริยสัจละถึงทุกขนิโรธอริยสัจนั้น ควรกระทำให้แจ้งละถึงทุกขนิโรธอริยสัจนั้นพระตถาคตทั้งหลาย กระทำให้แจ้งแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่พระตถาคตทั้งหลายในธรรมที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจละถึง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนั้นควรเจริญ จักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างได้เกิดขึ้นแก่ตถาคตทั้งหลายในธรรมที่ไม่เคยฟังมาก่อนว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนั้นตถาคตทั้งหลายเจริญแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสัจสี่เหล่านี้อริยสัจสี่เป็นไฉนคือ ทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกอริยสัจเป็นไฉน ควรจะกล่าวได้ว่าอุปทานขันธ์ห้าอุปทานขันธ์ห้าเป็นไฉน ได้แก่อุปทานขันธ์ห้า ได้แก่อุปทานขันธ์คือรูปอุปทานขันธ์คือเวทนา อุปทานขันธ์คือสัญญาอุปทานขันธ์คือสังขาร อุปทานขันธ์คือวิญญาณ นี้เรียกว่าทุกขอริยสัจ ก็ทุกขสมุทัยอริยสัจเป็นไฉน ตัณหา อันทำให้มีภพใหม่ประกอบ ด้วยความกำหนัด ด้วยอำนาจความพอใจ เพลิดเพลินยิ่งในอารมณ์นั้นๆได้แก่กามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหานี้เรียกว่า ทุกขสมุทัยอริยสัจ ก็ทุกขนิโรธอริยสัจเป็นไฉนความดับด้วยการสำรอกโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้นแหละ ความสละความว่างความปล่อย ความไม่อาลัยตัณหานั้นนี้เรียกว่า ทุกขนิโรธอริยสัจ ก็ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นไฉน อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8นี้แหละคือสัมมาทิฏฐิและถึงสัมมาสมาธินี้เรียกว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสัจสี่ละนี้แล เพราะเหตุนั้นแหละเธอทั้งหลาย พึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ละถึงนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสัจสี่เหล่านี้อริยสัจสี่เป็นไฉนคือ ทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทุกอริยสัจเป็นไฉน ก็ควรกล่าวว่าอายตนะภายในหก อายตนะภายในหกเป็นไฉนคือ อายตนะคือตาละถึง อายตนะคือใจนี้เรียกว่าทุกขอริยสัจ ก็ทุกขสมุอริยสัจเป็นไฉน ตัณหา อันทำให้มีภพใหม่ประกอบด้วย ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจความเพลินยิ่งในอารมณ์นั้นๆได้แก่กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา นี้เรียกว่า ทุกขสมุทัยอริยสัจ ก็ ทุกขนิโรธอริยสัจเป็นไฉนความดับด้วยการสำรอกโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั่นแหละ ความสละความว่างความปล่อย ความไม่อาลัยตัณหานั้นนี้เรียกว่าทุกขนิโรธอริยสัจ ก็ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นไฉน อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8นี้แหละคือสัมมาทิฏฐิและถึงสัมมาทิฏฐินี้เรียกว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสัจสี่เหล่านี้แล เพราะเหตุนั่นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ละถึง นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลาย จงทรงจำอริยสัจสี่ ที่เราแสดงไว้เถิด เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วภิกษุรูปหนึ่งได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทรงจำซึ่งอริยสัจที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว ดูก่อนภิกษุ เธอทรงจำอริยสัจสี่ที่เราแสดงแล้วอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทรงจำ ทุกขอริยสัจเป็นข้อที่หนึ่งทุกขสมุทัย อริยสัจเป็นข้อที่สอง ทุกขนิโรธ อริยสัจเป็นข้อที่สามทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นข้อที่สี่ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทรงจำอริยสัจสี่ที่ พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุดีละดีละเธอ ทรงจำอริยสัจสี่ที่เราแสดงแล้วได้ถูกต้อง เราแสดงทุกขอริยสัจ เป็นข้อที่หนึ่ง เธอทรงจำได้ เราแสดง ทุกขสมุทัยอริยสัจเป็นข้อที่สองเธอก็ทรงจำได้ เราแสดงทุกขนิโรธอริยสัจเป็นข้อที่สามเธอก็ทรงจำได้เราแสดงทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นข้อที่สี่เธอก็ทรงจำได้ เธอจง ทรงจำอริยสัจสี่ที่เราแสดงแล้วอย่างนี้แลดูก่อนภิกษุ เพราะฉะนั้นแหละเธอพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์และถึงนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลาย ทรงจำอริยสัจสี่ที่เราแสดงแล้ว เถิด เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วภิกษุรูปหนึ่งได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ ทรงจำได้ซึ่งอริยสัจสี่ ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว ดูก่อนภิกษุเธอทรงจำอริยสัจสี่ที่เราแสดงแล้วอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทรงจำ ทุกขอริยสัจเป็นข้อที่หนึ่ง ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วก็สมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดผู้หนึ่งพึงกล่าวอย่างนี้ว่านี้มิใช่ทุกขอริยสัจสี่ข้อที่หนึ่ง ที่พระสมณะโคดมทรงแสดงไว้เราจักบอกเลิก ทุกขอริยสัจ ข้อที่หนึ่งนั้นเสียแล้วบัญญัติทุกขอริยสัจ ข้อที่หนึ่ง อย่างอื่นใหม่ ข้อนี้มิใช่ฐานะที่จะมีได้และถึง ข้าพระองค์ทรงจำทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจเป็นข้อที่สี่ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วก็สมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดผู้หนึ่ง พึงจะกล่าวอย่างนี้ว่านี้ไม่ใช่ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจข้อที่สี่ ที่พระสมณะโคดมทรงแสดงแล้วแล้วจักบอกเลิก ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจข้อที่สี่นั้นเสียแล้วบัญญัติทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจอย่างอื่นใหม่ข้อนี้มิใช่ฐานะที่จะมีได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทรงจำอริยสัจที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุดีละดีละเธอทรงจำอริยสัจสี่ที่เราแสดงแล้วได้ถูกต้อง เราได้แสดงอริยสัจสี่ ข้อที่หนึ่ง เธอก็ทรงจำได้ก็สมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดผู้หนึ่งพึงจะกล่าวอย่างนี้ว่านี้ไม่ใช่ทุกขอริยสัจข้อที่หนึ่งที่พระสมณโคดมทรงแสดงไว้ เราจักบอกเลิก ทุกขอริยสัจข้อที่หนึ่งนั้นเสียแล้วบัญญัติทุกขอริยสัจข้อที่หนึ่งอย่างอื่นใหม่ข้อนี้มิใช่ฐานะที่จะมีได้ ละถึง เราแสดงทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ เป็นข้อที่สี่เธอก็ทรงจำได้ ก็สมณะหรือพราหมณ์ผู้ใดผู้หนึ่งจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่านี้ไม่ใช่ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจข้อที่สี่ที่พระสมณโคดมทรงแสดงไว้ เราจักบอกเลิกทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจข้อที่สี่นั้นเสีย แล้วบัญญัติทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจข้อที่สี่อย่างอื่นใหม่ข้อนี้มิใช่ฐานะที่จะมีได้ เธอจงทรงจำอริยสัจสี่ที่เราแสดงแล้วอย่างนี้แล ดูก่อนภิกษุ เพราะฉะนั้นแหละเธอพึงกระทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ละถึงนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกษุนั้นนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าอวิชชาอวิชชาดังนี้อวิชชาเป็นไฉน และด้วยเหตุเพียงเท่าไรบุคคลจึงจะชื่อว่าตกอยู่ในอวิชชา พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุ ความไม่รู้ในทุกข์ ในเหตุ ให้เกิดทุกข์ ในความดับทุกข์ ในทางที่จะให้ถึงความดับแห่งทุกข์นี้เรียกว่าอวิชชา และด้วยเหตุเพียงเท่านี้บุคคลย่อมชื่อว่าตกอยู่ในอวิชชา ดูก่อนภิกษุ เพราะฉะนั้นแหละเธอพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ละถึง นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ภิกษุนั้น นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่เรียกว่าวิชชาวิชชาดังนี้ วิชชาเป็นไฉนและด้วยเหตุเพียงเท่าไร บุคคล จึงจะชื่อว่าถึง วิชชาพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุความรู้ ในทุกข์ ในเหตุให้เกิดทุกข์ ในความดับทุกข์ในทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์ นี้เรียกว่าวิชชาและ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ บุคคล ย่อมชื่อว่าถึงวิชชาดูก่อนภิกษุ เพราะฉะนั้นแหละ เธอพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ละถึง นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราบัญญัติว่านี้เป็นทุกขอริยสัจ อักขระพยัญชนะการจำแนกในทุกขอริยสัจนั้นหาประมาณไม่ได้ว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้ นี้เป็นทุกขอริยสัจละถึง เราบัญญัติว่านี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจอักขระพยัญชนะการจำแนกทุกขนิโรธคามินีปฏิปทานั้นหาประมาณไม่ได้ว่า เพราะเหตุนี้เหตุนี้ นี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้สมุทัย นี้นิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งสี่อย่างนี้ เป็นของจริงแท้ไม่แปรผันไม่เป็นอย่างอื่น สิ่งสี่อย่างเป็นไฉนสิ่งนี้เรียกว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับแห่งทุกข์ นี้ ทางให้ถึงความดับทุกข์ เป็นของจริงแท้ไม่แปรผัน ไม่เป็นอย่างอื่นสิ่งอย่างนี้เป็นของจริงแท้ ไม่แปรผันไม่เป็นอย่างอื่นดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลาย พึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้สมุทัย นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา จบ ธรรมจักกัปปวัตตนสุตตะ จบธรรมจัก กัปปวัตตนวรรคที่ 2